สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนหมากกะทันเนาะค่ะ ปลูกได้สองเดือนแล้วเนาะค่ะ หลังจากที่ปลูกไปตั้งแต่เดือนธันวาวันที่สิบเอ็ดปีที่แล้ว อันนี้ก็สองเดือนกว่าเนาะค่ะ เอาเอาลงปลูก แล้วก็ใส่น้ำหยดเนาะค่ะ ใส่ระบบน้ำหยดเอาเนาะค่ะ เพราะว่ายามนี้มันเป็นยามแล้งเนาะค่ะ ก็สิได้ต้นประมาณนี้ล่ะค่ะ ได้สองเดือน กบปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเดือนละเทื่อเนาะค่ะ นะคะ มันก็ยังบ่งามปานใดค่ะ กระจ่องกระแจงอยู่นะคะ ต้นใหญ่ต้นบ่ใหญ่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นใหญ่สุดเนาะค่ะ <laughs> ต้นนี้ก็สิเป็นต้นใหญ่สุดประมาณนี้นะคะ ครบสองเดือนเนาะ ตอนนี้ก็ให้น้ำเนาะค่ะ ให้น้ำมือเว้นมือนะคะ ดินแห้งจั่งซี้ก็ได้ให้น้ำแล้วค่ะนี่ โชคดีที่หมากกะทันมันบ่ค่อยมักน้ำปานใดเนาะค่ะ ปลูกยามแล้งนี่ก็สิบ่ค่อยมีหญ้าขึ้นปานใด ก็สิดูแลง่ายกว่าปลูกยามฝนเนาะค่ะ เพิ่นก็แนะนำมาว่าให้ปลูกช่วงนี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็ดินประมาณครึ่งไร่เนาะค่ะ สองงาน อืม ไร่หนึ่งเนาะค่ะนี่ ไร่หนึ่ง ดินไร่หนึ่งเนาะค่ะ ปลูกลงมะกะทันไปร้อยต้นนะคะ เป็นมะกะทันสามรสเนาะค่ะ แถวนี้สิงามแหน่อยู่นะคะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเดี๋ยวสิมาลงคลิปให้เบิ่งกันต่อเนาะค่ะ ว่าเดือนต่อไปมันสิใหญ่ส่ำใดเนาะค่ะ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นพอดีมาตอนเช้าเนาะค่ะ ให้ทั้งปุ๋ยทั้งน้ำทั้งใบละค่ะ อันนั้นเพิ่นให้ปุ๋ย เป็นปุ๋ยเกล็ดเนาะค่ะ